สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้นะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ทอมือรหัสห้าหกผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือรหัสห้าหกคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุณลูกค้าคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ วันนี้สั่งซื้อผ้าไทยสวยๆรุ่นนี้แล้วคุณลูกค้าค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาท ทางร้านนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ แถมผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าค่ะมัดหมี่ลายต้นสนมัดหมี่ลายต้นสนสวยงามมากๆเลย มีผีเสื้อด้วยนะ แล้วก็มีหิ่งห้อยสวยๆด้วยคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ คุณลูกค้าค่ะงานมัดหมี่เนาะผ้าไทยนะคะ ผ้าทอลวดลายนะคะ จะอยู่บนผืนผ้าเลยเนาะเพราะว่าเป็นเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้ามัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าค่ะผืนนี้สวยพรีเมียมมากๆนะคะ กับสีน้ำตาลเม็ดมะขามนะคะ สีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยๆแบบนี้ค่ะ รหัสทอมือห้าหกรหัสทอมือห้าหกผืนนี้ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง ราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆแบบนี้นะคะ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วย คุณลูกค้าขาขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมก่อน ขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมเต็มๆผืนก่อน คุณลูกค้าขาสวยไหมคะ เนี่ยสวยมากเลยเนาะ ถ้าตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงค่ะ ตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงได้เลย ขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้าเซนค่ะ ขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สวมใส่กับเสื้อนะ คุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อสีขาวสีครีมเนาะนะคะ รวมไปถึงนะคะ สีอะไรใส่ได้อีกดูตามดอกสีได้เลยคุณลูกค้าขาดูตามดอกสีนะคะ ผืนนี้นะคะ สามารถใส่กับเสื้อสีแดงได้ สีม่วงก็ใส่ได้ สีเทาใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าขาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเนาะ เสื้อนะคะที่เลือกนำมาใส่กับผ้ารุ่นนี้คุณลูกค้าจ๋าเสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายนะ แล้วก็เสื้อลูกไม้นะ คุณลูกค้าขาเสื้อเชิ้ตยังสวยเลย เสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ มาใส่กับผ้าถุงสวยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยค่ะ แต่ถ้าให้ทางร้านตัดให้ยินดีค่ะ คุณลูกค้าให้ทางร้านตัดให้นะคะ ยินดีมากๆเลยคุณลูกค้าคะผ้านะคะ ผ้าพร้อมค่าตัดปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ราคานะคะ คุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆนะคะ คุณลูกค้าขาลดพิเศษนะคะ เพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าขา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าจ๋า งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทนะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาท คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยนะคะ นุ่มหมอ นุ่มใส่รอบเอว สามสิบ ค่ะ สะโพก สี่สิบ ค่ะ ความยาวสุดผ้าได้ถึง สามสิบหก นิ้ว คุณลูกค้านะคะ ชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ในวันนี้คุณลูกค้าค่ะ หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทในวันนี้คุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าคะสวยเนาะเป็นเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามมันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะผืนนี้เป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามสีน้ำตาลเข้มๆเลยคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อนะคะเลือกผ้าผืนนี้บอกว่าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงให้เนาะวันนี้ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าคะนอกจากจะเป็นราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วนะคะคุณลูกค้าก็ยังจะได้รับนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของฝากนะคะเป็นเซตของฝากสุดพรีเมียมจากร้านแม่มะลิผ้าไทยถึงสี่ชิ้นแบบนี้เลยโอเคไหมคะคุณลูกค้าคะจัดหนักจัดเต็มให้กันอย่างต่อเนื่องคุณลูกค้าคะสืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะคุณลูกค้าคะวันนี้เรามาต่อโปรนะคะอีกหนึ่งเดือนคุณลูกค้าคะขอต่อโปรให้อีกหนึ่งเดือนนะคะให้อีกหนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะเซตของฝากพรีเมียมเซตนี้สำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดผ้าถุงค่ะสั่งตัดผ้าถุงนะคะที่นุ่งใส่อยู่ตอนนี้แหละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยเนาะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะนอกจากจะได้ใส่ผ้าถุงสวยๆแล้วคุณลูกค้านะคะยังจะได้รับของขวัญของฝากนะคะเป็นเซตของฝากพรีเมียมแบบนี้ยกเซตให้เลยคุณลูกค้าคะประกอบไปด้วยถุงผ้าหนึ่งใบคุณลูกค้าคะราคาใบละสามสิบห้าบาทค่ะนี่เลยนะคะคุณลูกค้าคะกับผ้าเช็ดมือสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้าอีกหนึ่งรูปแบบชิ้นละห้าสิบบาทคุณลูกค้าคะนะคะแล้วมาต่อกันที่ผ้าพันคอขาวม้าขายดีมากๆนะเพราะว่าที่ร้านก็จำหน่ายขายอยู่นะคุณลูกค้าค่ะซื้อเก้าผืนเก้าร้อยบาทแถมฟรีหนึ่งผืนด้วยนะสำหรับผ้าพันคอขาวม้าคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะอันนี้แถมให้ฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดผ้าถุงสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเนาะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนี่เลยคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าขายดี best seller ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่ที่สุดในโลกคุณลูกค้าขาขนาดหนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตรค่ะราคาผืนละสองร้อยบาทนะคะรวมไปถึงนะคะคุณลูกค้านะคะชอบสนใจอยากได้จังเลยซื้อไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้เนาะเพราะว่ารูปแบบการแพ็คสวยงามมากๆคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อนะคะสั่งทำได้เลยคุณลูกค้าขาสี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีทันทีหนึ่งผืนโอเคไหมคะคุณลูกค้าคะยินดีนะคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเนาะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะสแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายจริงๆคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะคุณลูกค้านะถ้าชอบสนใจเนาะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยกดติดตามกด subscribe นะรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงของขวัญของฝากที่แถมให้ให้เฉพาะคุณลูกค้าที่กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะผืนนี้รหัสทอมือห้าหกผืนนี้รหัสทอมือห้าหกคุณลูกค้าขาทอมือลายต้นสนนะคะคุณลูกค้าจ๋าทอมือลายต้นสนนะคะสีน้ำตาลเม็ดมะขามสีน้ำตาลเม็ดมะขามเข้มๆนะคะรหัสทอมือห้าหกนะคะคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายต้นสนสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟมีอีกสองชิ้นคุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจ้า